ก็สวัสดีครับ ก็ค่ำคืนวันพฤหัสก็ตามที่เรานัดหมายกันก็มาเจอ มาเจอมาพูดคุยอ่าเขาเรียกว่า มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์มามอบสิ่งดีๆมาบอกต่อเรื่องราวดีๆสิ่งที่พวกเราทั้งสามคนกำลังจะทำอยู่นะครับก็ต้องบอกว่าสวัสดีครับผมกุ๊กนะครับแล้วก็พี่ชายอีกท่านหนึงก็คือพี่สมหวัง จากพะเยาแล้วก็น้องลีจากจังหวัดยะลาต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์คืนนี้ ต้องบอกว่าทำแบบนี้ถึงจะอยู่รอด ก็เท่ากับว่านะครับงานออนไลน์เนี่ยบอกว่ามันไร้ขีดจำกัด อ่ามันไร้ขีดจำกัดสำหรับพวกเรามากเลยนะตอนนี้ถึงแม้ว่าเราทั้งสามคนนะครับจะอยู่ต่างมุมต่างท้องที่คนละภาคส่วนของจังหวัดในประเทศไทยก็คือคนละคนละที่เลยเหนือกลางอ่าอีสานใต้คือทุกเรามีครบหมดนี่คือ แบบนี้มันถึงจะอยู่รอดในยุคที่ต้องบอกว่าในยุคที่ อ่าโรค กำลังระบาดอ่าโรคระบาดกำลังเข้ามาสู่อ่าในชีวิตของเราก็น่าจะ เข้าสู่ที่สามอ่าก็หลายๆจังหวัดก็อาจจะถูกล็อกดาวน์เข้าไปแต่การทำออนไลน์ของเรายังคงอยู่เพราะฉะนั้นการทำแบบเนี้ย การจะที่เราจะสร้างชีวิตอ่าที่เราจะสร้างชีวิตที่เราจะใช้ชีวิตให้มันมีปกติให้มันเป็นปกติแถมมีรายได้ เข้ากระเป๋าของเราอีกมันก็คือต้องทำแบบเนี้ยก็คือเข้ามาสู่ขบวนการ ล้างหนี้ กับบริษัท Sapp888 กับพวกเรา ท่านก็จะได้รับโอกาสตรงนั้นไม่ว่า ท่านจะอยู่มุมใดโลกท่านจะมีความรู้หรือไม่มีความรู้ก็สามารถที่จะทำได้ลองถามพี่สมหวังดูสิครับว่าเออถ้าทำแบบเนี้ยณเวลาเนี้ยท่านอยู่รอดไหมเชิญพี่สมหวังครับ
อ๋อสวัสดีครับ <coughs> ผมคำอ้ายจันวงศ์ครับเป็นนักธุรกิจ ของ Sapp88 จะบอกว่า Sapp88 นี้ทำงานง่ายครับ ทำงานง่ายมากแล้วก็สามารถทำได้แค่พาเรา แค่เราพาตัวเองไปเรียนรู้ รู้งานก็สามารถทำได้แล้วครับ และสิ่งที่ สิ่งที่ประทับใจคือโปรแกรมล้างหนี้ ใครก็สามารถทำได้ มันก็ แต่ผมก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆครับ ตั้งแต่มาร่วมเข้าแกรม มาเข้าโปรแกรมล้างหนี้ ถึงว่าจะเข้าไม่มาก แต่ก็ เข้าไม่มาก แล้วก็เข้าไม่มากเท่าไหร่ แต่คิดว่าคงไม่นาน ผมก็คงใช้หนี้หมดครับ ครับผมก็ขอคืนไมค์ให้กับพี่กุ๊กครับ
ก็ต้องบอกว่าพี่สมหวังก็บอกว่า อ่า เข้าสู่กระบวนการล้างหนี้เข้าโปรแกรมล้างหนี้ก็เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้ว ถึงแม้ว่าจะเข้ามาไม่มาก แต่มันก็คือรายได้ของเราจากการทำธุรกิจออนไลน์นะครับ การทำธุรกิจออนไลน์มันทำอะไรบ้างล่ะ อ่าสวัสดีครับ น้องสมสนุก อ่า ก็ทำธุรกิจออนไลน์ เราทำเกี่ยวกับอะไรบ้างล่ะ เราก็มีสินค้า อ่า มีสินค้าที่ที่ต้องบอกว่า ดูแลสุขภาพ อ่า ปรับสมดุลของร่างกาย อ่า ไม่ว่าท่านจะ ป่วยหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยโรคอะไรมาก็แล้วแต่ อ่า ตัวอย่างเช่น อ่า มะเร็ง เบาหวาน ความดันสูง ความดันต่ำ เกาต์ รูมาตอยด์ อ่า ริดดวง ภูมิแพ้ อะไรพวกนี้มันสามารถที่จะตอบโจทย์กับชีวิตเขาเหล่านั้น โดยผมเองก็ภูมิแพ้นะครับ ผมก็ยังตอบโจทย์กับชีวิต แล้วก็ว่าตัวสินค้าอย่างน้ำมันงาดำสกัดเย็นเนี่ย อ่า อย่างน้ำมันงาดำสกัดเย็นเนี่ย จาก sapp888 เนี่ย อ่า มันสามารถที่จะช่วยให้ อ่า เขาเรียกว่าระบบทางเดินหายใจผมคล่องขึ้นมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นครับ อ่า ไม่ว่าที่เราจะไปส่งต่อตัวสินค้าให้ใครก็แล้วแต่นะครับ บุคคลเหล่านั้นก็จะถ้าเป็นสมาชิกด้วยแล้วเนี่ย เขาจะเกิดรายได้ขึ้น เขาจะเกิดรายได้ขึ้นทันทีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นพอเข้ามาเป็นสมาชิกแล้วเนี่ย เรามีขบวนการเรียนรู้เข้ามาสู่ระบบโปรแกรมล้างหนี้อย่างที่สมหวังอย่างที่ครับอ้ายเนี่ยครับ เข้ามาสู่ระบบโปรแกรมล้างหนี้ท่านก็มีรายได้เกิดขึ้นมา อย่างเมื่อกี้ท่านก็เผยมาบอกว่าถึงยังได้ไม่มาก แต่ต่อไปไม่นานไม่นานก็จะได้ล้างหนี้แล้วเนี่ยมันดีใจมากๆ อ่า พอดีเรามีสมาชิกอ่ามาอีกคนนึงอ่าสวัสดีครับ อ่านะครับครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่รอเลยว่า อ่าตัดผมก็หล่อเลย อ่าก็เป็นคุณของเราอีกท่านหนึ่งนะครับที่ ทางกรุงเทพ นะครับก็วันนี้ก็มีโอกาสก็คือเราต้องบอกว่าสี่คนเนี่ยเราไม่ได้นัดหมายกันอ่าก็เขาเรียกว่า โอกาสโอกาสโอกาสทางธุรกิจมอบ ให้กับทุกท่านเลยเดี๋ยวเราลองมาฟังอ่า กับตัวพี่หมูดูว่า เออเข้ามาสู่โปรแกรมล้างหนี้เข้ามาใช้สินค้าแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้างครับอ่าเรียนเชิญพี่หมูเปิดไมค์พูดได้เลยครับเรียนเชิญเลยครับ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ได้ยินครับได้ยิน ได้ยินครับได้ยินครับได้ยินครับ
อ๋อก็พอดีผมเข้ามานี่ก็ได้ใช้สินค้าตัวหนึ่งคืองาดำ ก็กินรู้สึกแล้วรู้สึกก็ดีขึ้น เป็นลำดับอ่ะกินตอนแรกๆก็มีเอฟเฟกต์บ้างเล็กน้อย แต่ตอนนี้ก็ค่อยๆดีขึ้นดีขึ้น เหลือแต่
อ่าพี่พี่
นิดๆหน่อยๆที่มัน
พี่หมูครับ
ยัง แค่เลยยังยังยังมีเอฟเฟกต์อยู่
อ่าเดี๋ยวลดไมค์ลด ลด ลดไมค์ลงหน่อยเลยครับลดไมค์ลงหน่อยเออ
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ลดไมค์ลงครับคุณก้องคุณก้อง
คือก็มีเอฟเฟกต์เล็กน้อยยังเหลืออยู่แค่ แบบเรื่องเข่าเรื่องอะไรเงี้ยครับ มันก็ยัง เจ็บแสบเจ็บเจ็บอยู่บ้างเล็กน้อยมันเกือบ ก็เลยว่า ตอนนี้ก็เลยอีกประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่ว่าที่จะดีขึ้น ดีขึ้นมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วอะ อ๋อโอเคครับ
ก็ ก็ต้องขอบคุณพี่หมูมากนะครับ ก็เห็นไหมสบายสบายทำงานออนไลน์มันไม่ยากอย่างที่หลายๆคนคิดหลายๆคนแอนตี้หลายๆคนกลัวมันไม่ได้ยากเลยพวกเราสบายกันนะ ไม่ว่าจะอยู่ตรงตรงในโลกอย่างพี่หมูเนี่ยเข้ามาสู่ ธุรกิจโปรแกรมอ่าเรียกว่าธุรกิจงานออนไลน์เข้ามาสู่โปรเจกต์หนึ่งเขาเรียกว่าโปรแกรมล้างหนี้อ่าถ้า ติดใจในตัวสินค้าอ่าก็ต้องบอกว่าท่านในการ เป็นโรคเบาหวานแล้วก็มีอาการเจ็บเข่าพอได้รับงาดำสกัดกินเข้าไปแล้วเนี่ยท่านบอกว่ามีอาการเอฟเฟกต์ก็มีการแสบปวดแสบปวดร้อนที่ขา ปวดแสบปวดร้อนที่แขน ที่ขาท่านก็บอกนั่นคือเอฟเฟกต์ นั่นคือเอฟเฟกต์นะคือเอฟเฟกต์ของอ่า ตัวสินค้าหรือว่าตัววิตามินของเราเนี่ยที่เข้าไปช่วยเขาเรียกว่าไปช่วยซ่อมแซม บำรุงดูแลตัวที่รู้สึกว่าเจ็บมากๆเนี่ยตรงเนี้ยจะเข้าไปดูแล เพราะฉะนั้นน่ะลองนึกถึงเวลาเราไป ต้องบอกว่าเวลาไปขูดหินปูนนะครับไปขูดหินปูนตาม ตามซอกปากตามอะไร ของภายในช่องปากของเราเนี่ยอ่าเราก็ไปนอนอ้าปากให้คุณหมอเพื่อที่จะเครื่องมือทางการแพทย์มาขูดหินปูนเราก็ยังทนได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับก่อนที่จะได้ฟันที่สะอาดก่อนที่จะได้ฟันที่ขาวสวยนี่นะครับอ่ามันก็ต้องก็ต้องบอกว่ามันเกิด การทรมานนิดนึงการเจ็บปวดนิดนึงการกินงาดำเหมือนกันถ้าร่างกายเราแข็งแรงสมบูรณ์ดีไม่มีอะไรมันก็จะไม่มีเอฟเฟกต์รุนแรงแต่ถ้าในเมื่อตราบใดเมื่อใดที่ท่านร่างกายไม่สมบูรณ์เซลล์ทุกส่วนร่างกายไม่สมบูรณ์เนี่ย เอฟเฟกต์เหล่านั้นเรียกว่าอานุภาพหรือว่าประโยชน์ของงาดำเนี่ย ประโยชน์ของน้ำมันงาสกัดเย็นเนี่ยจะเข้าไปบำรุงจะเข้าไปซ่อมแซมส่วนที่มันสึกหรอครับอ่าถือว่าน้ำหมูเนี่ย ได้รับตัวสินค้าเข้าไปแล้วเกิด ตัดเกิดติดใจแล้วก็เข้าแล้วก็ทุกส่วนของร่างกายเริ่มมาดีขึ้นเหลืออยู่ที่ขาขวาเนาะ อยู่ที่เข่าข้างขวายังมีอาการปวดแสบร้อนก็นั่นเท่ากับว่านิมิตหมายอ่าเข่าของท่านอาจจะเราอาจจะดีขึ้นในภาคหน้านะครับก็ต้องขอบคุณพี่หมูมากนะครับที่มาให้ข้อมูลตรงนี้แล้ว ถ้าทำแบบนี้ของหนูลีอ่ะ คิดว่าชีวิตอ่าการเป็นนักธุรกิจการทำออนไลน์ของเราคิดว่ามันจะไปรอดไหมหนูลีเรียนเชิญเลยครับน้องหนูลี
ค่ะก็ขอสวัสดีทุกๆท่านนะคะที่รับชมไลฟ์สดในขณะนี้ค่ะ แล้วก็ขอกล่าวคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ก็จะบอกว่า ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เคยร่วมธุรกิจธุรกิจหนึ่งค่ะ แต่ว่าเมื่อก่อนนี้ก็คือว่าเราจะทำงานเกี่ยวกับออฟไลน์มากกว่านะคะ แล้วก็ทีนี้การทำงานเกี่ยวกับออฟไลน์มันยุ่งยากค่ะ เพราะว่านุรีไม่ค่อยชอบเหมือนกับว่าไปประชุมออนไลน์ต่างจังหวัด ที่บริษัทอะไรแบบนี้ค่ะทำให้นุรีรู้สึกเบื่อมากๆ ก็เลยแบบไม่ค่อยชอบธุรกิจ แล้วก็มีอคติกับธุรกิจเครือข่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็พอ มาได้รู้จักกับบริษัทที่ว่าขายตรง แล้วก็ยิ่งช่วงนี้มันโควิดด้วยใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้การทำงานมันก็เลยสลับปรับเปลี่ยนกัน แล้วก็นุรีชอบมากๆเลยค่ะที่บริษัท Sapp888 นะคะ ก็คือว่าอำนวยความสะดวกให้กับสมาชิกก็คือให้พาตัวเองนะมาเรียนรู้งานในห้องเรียนรู้งานค่ะทำให้นูรีนั้นรู้สึกว่า เออ มันเป็นอะไรที่มัน ดีสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าราคาคอร์สที่ว่านูรีได้เรียนรู้ในห้องนะคะ ก็คือว่าเรียนฟรีแล้วก็อีกอย่างราคาคอร์สถ้าถ้าเราเรียนตามบริษัทตามอะไรแบบนี้ค่ะ มันจะเป็นราคอร์สราคาแพงมากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกประทับใจในสิ่งนี้ค่ะ และสิ่งที่ประทับใจที่สุดนะคะ ณ เวลานี้ก็คือว่าทางบริษัทของเรานะคะ ก็คือว่า อ่ายังเปิดโอกาสให้คนที่ว่ามีหนี้มีสินอะไรประมาณนี้ค่ะ ได้เข้าร่วมโปรแกรมล้างหนี้ด้วยค่ะ ก็เลยทำให้การทำงานสะดวกมากมากกว่าเดิมค่ะแค่ แชร์ลิงก์อะไรแบบนี้ค่ะ ก็สามารถแบบทำงานร่วมร่วมกันได้ค่ะ เพราะว่าอ่าอีกอย่างทางทีมงานของเราค่ะ ก็คือว่าทำงานเป็นทีมค่ะทำให้อ่าพวกเราทำแบบทำงานอะไรก็แบบสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็สิ่งที่ประทับใจสุดๆก็คือตัวสินค้าค่ะ สินค้าจะบอกว่าอิสลามทานได้นะคะ เพราะว่าสินค้ามีฮาลาลทุกตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะสิ่งที่นูรีชอบที่สุดละค่ะ ตอนนี้ก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นเบอร์รี่เอสค่ะ ตัวนี้เป็นตัวที่ว่าขับล้างสารพิษในร่างกายค่ะทำให้รู้สึกว่าก่อนหน้านี้รู้สึกว่า การขับถ่ายอะไรแบบนี้ไม่ค่อยโอเคนะคะ ตั้งแต่ทันตัวนี้ไปค่ะ ก็คือเหมือนว่าขับล้างสารพิษอะค่ะทำให้ตัวเองนั้นรู้สึกว่า ดีขึ้นผิวพรรณก็เริ่มดีขึ้นนะคะ จากที่ว่าเคยขับรถไปมาไปมาแบบนี้ใช่ไหมคะบางทีถูกแดดอะไรแบบนี้ค่ะทำให้ผิวของเรานั้นเหมือนกับว่าไม่สม่ำเสมอกันนะคะ พอทำตัวนี้ไปค่ะก็คือตอนนี้ก็ผิวก็เริ่มดีขึ้นค่ะ ก็ขอขึ้นไมค์ให้กับพี่คุดต่อเลยค่ะ
ก็ ต้องขอบคุณน้องหนูลีมากนะที่มาให้ข้อมูล ก็ต้องบอกว่านะครับ เราทั้งสามคน ที่เกิดมาบนโลกใบนี้ ทั้งสี่คนอ่าอ่าพี่หมูครับรบกวนปิดไมค์ครับพี่หมูอ่า เดี๋ยวอ่าเราทั้งสี่คนก็ถือว่าเข้ามาสู่ธุรกิจงานออนไลน์ตัวนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะครับที่เข้ามาสู่ในระบบโปรแกรมล้างหนี้เนี่ยโปรแกรมล้างหนี้ทุกๆคนเข้ามา เพื่ออ่าเพื่อที่จะมาล้างหนี้จะมาทำชีวิตให้มันดีขึ้นหลายๆท่านที่ เข้ามาสู่กระบวนการตรงนี้นะครับต้องบอกว่าเริ่มมีรายได้แล้วแล้วบางท่านอ่า ติดใจในตัวสินค้าอย่างน้องหนูลีที่เขาโชว์เบอร์เอสตัวเมื่อกี้เกี่ยวกับอ่าเกี่ยวกับคนที่เกิดมาตั้งแต่เกิดมานะครับไม่เคย ถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะบอกว่าโชคร้ายกว่าผู้หญิงหน่อยเพราะผมไม่มีฤดู <laughs> ต้องบอกว่าฤดูผู้หญิงก็จะมีฤดูมีการถ่าย เสียออกไปแต่ละเดือนละเดือนแต่ผู้ชายไม่มีโอกาสนะครับผมทำงานไม่ว่าจะเดินไปตามท้องถนนเจอฝุ่นเจอละอองเจอควันเจอสารพิษมากมายพอดีมาอยู่ที่ Sapp888 เนี่ยมารู้จักกับสินค้าที่ตัวน้องหนูลีโชว์เมื่อกี้ก็คือเบอร์รี่เอ็กตัวนี้นะครับจะ เขาเรียกว่าสินค้าที่ไปล้างสารพิษนะครับถ้าสารพิษท่านมีอยู่ในร่างกายโดยที่ไม่ถูกถ่ายเทออกมาไม่ออกมาทางเหงื่อไม่ได้ขับออกมาทางปัสสาวะเนี่ยมันจะยังคงอยู่ในร่างกายเรา แล้วก็เลือดภายในกายเรามันก็จะเสียไปเรื่อยๆจากเลือดดำกลายเป็นเอ่อจากเลือดดำกลาย เลือดดำจากเลือดดำก็เสียไปเรื่อยๆเมื่อมารับประทานเบอร์รี่เอฟเข้าไปครับ ท่านที่มีสารพิษอยู่ในร่างกายนะครับ ฟังให้ดีจะเริ่มมีอาการว่าเหมือนกับน้ำมันดำสกัดเย็นเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ แต่เอฟเฟกต์ของ เบอร์รี่เอฟค่อนข้างที่จะ แตกต่างจากนิดนึงอ่าก็คือจะถ้าคนมีสารพิษเยอะๆเนี่ยจะเริ่มคันตามเนื้อตามตัวตามหน้าใช้เวลาคันไม่นานครับอาจจะใช้เวลาคันไม่นานบางท่านก็อาจจะตาออกพองๆหูอื้อๆเนี่ย ก็ไม่นานเหมือนกันครับนั่นคือโอกาสโอกาสที่ท่าน สารพิษที่ตกค้างในร่างกายของท่านจะถูกระบายออกมา จากทั้งหมดนะครับนี่คือตัวสินค้าที่เรามาทำธุรกิจแล้วมันก็ตอบโจทย์กับชีวิตพวกเราทั้งสี่คน นะครับณตอนนี้ก็หลายท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดของเรานะครับก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากถ้าเกิดเจอช่องทางของเราอยู่ทาง Twitter หรือว่าทาง YouTube เนี่ย ก็เข้าลองเข้าไปติดต่อหากับสมาชิกของเรานั้นดูเลยนะครับเขาอยากจะรู้ว่าเออท่านเป็นโรคอะไรเนี่ยกินตัวนี้อ่ากินงาดำรักษาโรคนี้ได้ไหม เบอร์รี่เอสรักษาโรคนี้ได้ไหมถ้าอ้วนจัดกินชากินกาแฟมันสามารถที่จะลดความอ้วนได้ไหมเอาปัญหาเอาสุขภาพของท่านมาคุยกับเราสิครับให้คำปรึกษาฟรี ให้คำปรึกษาฟรีๆอย่าอายครับอย่าอายยิ่งคนเป็นหนี้ยิ่งคนเป็นหนี้ฝากไว้เลยนะครับมาเข้าสู่ระบบโปรแกรมล้างหนี้ของเรานะครับ ท่านจะถูกละลายเพราะว่าจะถูกละลายหนี้ ไปทีละนิดนั้น นิดนั้นนิดไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับนี่คือโปรแกรมล้างหนี้และ ทำแบบที่ผมบอก นะครับท่าน ถูกล้างหนี้แล้วสุขภาพท่านจะแข็งแรงท่านจะมีอิสรภาพทางการเงินมีอิสรภาพทางเวลาและก็มีสุขภาพที่แข็งแรงอ่า นะครับเดี๋ยวฝากพี่สมหวังเข้ามาเชิญชวนพี่น้องคนที่มาดูไลฟ์สด ของเราตอนนี้อีกสักรอบนึงว่า เออใครท่านใดใจอยากจะมาสู่ขบวนการล้างหนี้กับพวกเราเนี่ยอ่าอยากจะชวนสมหวัง อ่าอีกสักรอบนึงเชิญชวนเลยครับเชิญเลยครับ
ผมก็ ขอเชิญชวนท่านที่ชมไลฟ์สด ในขณะนี้หรือชมย้อนหลัง ใครที่สนใจ จะล้างหนี้ ก็สามารถ มาร่วมโปรแกรมล้างหนี้ ของบริษัท Sapp88 เปรียบเสมือนว่าแผ่นดิน แผ่นดินที่อุดมสมบูรณ์พร้อมทุก ทุกอย่าง ใครที่ยังไม่ได้ตัดสินใจ รีบตัดสินใจ ทำได้ครับ ทำง่ายครับ แค่สามข้อครับ ขยัน ขยันชวน ขยันเรียน ขยันขาย แค่นี้ก็ได้ครับ ผมก็ขอขอบคุณ บริษัท Sapp88 และผู้นำทุกท่าน แล้วก็ขอขอบคุณ นูรีและ นูรี และกามะ และ ที่แนะนำให้ผมรู้จัก บริษัท Sapp88 แล้วก็ที่ ขาดไม่ได้คือคุณชาตรีเปียมนัส แล้วก็ <coughs> สิบปากว่า ไม่เท่าตาเห็น สิบตาเห็นไม่เท่ามือคำ สิบมือคำก็ไม่เท่ากับเราลงมือทำเองครับ ขอขอบคุณครับผม
ก็พี่ขอบคุณพี่สมหวังมากครับ ก็เคย เคยเห็นหน้าค่าตาพี่สมหวังนะครับ ก็เชิญชวนนะครับทัก แชททักไลน์หาพี่สมหวังหรือพี่คำอ้ายของเราได้เลยนะครับ ก็พี่ชายท่านนี้อาจจะคนพูดน้อยอ่าพูดน้อย ก็จากคนพูดน้อยก็สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือทำนะครับท่านมาทำหน้าตรงเนี้ย ขอให้ขยันทำอ่าขยันขายตามที่ท่านบอกอ่าแล้วก็ขยัน ก็คือต้องมีในการ ทำงานนั่นเนี้ยจะทำให้ชีวิตท่านล้างหนี้โดยปริยาย แล้ว จากนี้ก็เรียนเชิญพี่หมูอีกอีกสักท่านอีกสักครั้งอีกสักรอบนะครับ ก็เพื่อที่จะมาตอบย้ำ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดของเรานี้ก็เรียนเชิญพี่หมูเลยครับ เรียนเชิญเลยครับ เปิดไมค์เลยครับ
ก็ขอสวัสดีครับท่านที่กำลังชมไลฟ์สดหรือดูย้อนหลังนะครับ ก็ใครมีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพอะไรต่างๆก็ ปรึกษาพวกเราได้ ชาว Sapp88 นะครับมีสินค้าที่ พอจะช่วย ดูแลสุขภาพท่านได้ นะครับขอขอเชิญชวน มาร่วม ก็ ทำธุรกิจกับพวกเรา โดยวิธีทำก็ไม่ง่ายไม่ยาก คือ ก็ มีลิงก์ มีเว็บให้เราแชร์ เราส่งไปให้เพื่อนๆ กลุ่มของพวกพวกเรา คือ ทุกอย่างมีเครื่องมือพร้อม เราไม่ต้อง ทำเองอะไรเอง มีพร้อมสับ เพียงแต่เรามีหน้าที่ส่งแชร์แค่นี้ครับ แค่นี้เราก็ทำได้ไม่ไม่ไม่ยุ่งยากเหมือนกับที่อื่นๆนะครับ ก็ขอเชิญเชิญทุกท่านนะครับ ขอบคุณครับ
ก็ <coughs> ต้องขอบคุณพี่หมูมากนะครับอ่าก็บอกว่า ทำงานเนี้ยไม่ได้ยุ่งยากอย่างที่คิดเลยอ่าก็ก็ผมเจอพี่หมูครั้งแรกบอกว่าโอ้ยท่านก็จะบ่นว่ายังทำไม่เป็นเลยเครื่องมือก็ใช้ไม่โทรศัพท์ก็ไม่คล่อง ตามที่เขาบอกตามที่บอกครับมีหน้าที่แชร์อย่างเดียวเพราะฉะนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือใดๆไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ขยายสายงาน เว็บของ ตัวเองหรือว่าข้อมูลต่างเรามีหน้าที่แชร์อย่างเดียวคนไหนที่ไม่รู้ปิดสมัครไม่เป็นก็เอาเข้าไปฟังผู้นำของเราไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลา เที่ยง ช่วงเย็นก็จะมีทุกช่วงเวลา จะมีทุกช่วงเวลาที่เข้าไปเรียนรู้แล้วท่านก็จะเป็นเองแต่ทุกๆวันนี้ก็ต้องบอกว่าเราสี่คนเนี่ยเราก็มีหน้าที่แชร์อย่างเดียวแชร์จริงๆครับแชร์จริงๆไม่เชื่อลองมาสมัครกับพวกเราสิครับท่านจะรู้ว่าคำว่าแชร์มันมี ที่เนี่ยในโลกอ่ะเชิญน้องหนอรี่สักรอบนึงสำหรับคนที่สนใจอยากจะสมัครกับเรานะครับอ่าเรียนเรียนเชิญครับหนูลีครับ
ค่ะสำหรับใครที่ว่าสนใจนะคะ ก็คือว่าวิธีการทำงานก็เหมือนกับพี่ๆทั้งสองพูดแล้วค่ะว่าอ่าสินค้าของเราสินค้าดี แล้วก็วิธีการทำงานก็ไม่ยุ่งยากค่ะ ก็คือว่าไม่ต้องไปออฟไลน์ ใครจะทำออฟไลน์ควบคู่กันก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คือสามารถทำได้ค่ะ ในส่วนวิธีการทำงานออนไลน์ก็คือว่าอ่าแค่ท่านพาตัวเองมาเรียนรู้งานนะคะ เพราะว่าเราจะมีกลุ่มเรียนรู้งานตลอดทั้งวันนะคะ ก็คือจะมีช่วงสิบโมงเที่ยงอ่าประมาณหกโมงเย็นแล้วก็สองทุ่มค่ะ ก็คือเราจะมี มีการเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะ และก็อีกอย่างนะคะ เป็นแบบว่าเรียนฟรีด้วยอะค่ะ ก็คือว่าน่าสนใจสุดๆเลยค่ะในส่วนนี้ วิธีการทำงานก็เพียงแค่ท่านแชร์ลิงก์อย่างเดียวค่ะ เหมือนที่พี่หมูบอกเมื่อกี้เลยค่ะ แชร์อย่างเดียวจริงๆค่ะ เพราะว่าหนูรีก็รับประกันค่ะในส่วนนี้ เพราะว่า ไม่เคยมีที่ไหนค่ะ ที่ว่าจะง่ายขนาดนี้ค่ะ เพราะว่าตั้งแต่ทำมาค่ะ ก็คือว่าปกติก็คือ ไม่ไม่มีแบบ สิ่งที่อำนวยความสะดวกค่ะ ที่บริษัท Sapp888 ค่ะ มีอำนวยสิ่งความสะดวกให้กับเราค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ว่าอยากร่วมลงทุนหรือว่าอยากได้อยากอยากได้สินค้าหรือว่าอยากสมัครสมาชิกค่ะก็ติดต่อพวกเรามาได้เลยนะคะ ก็ขอขึ้นไมค์ให้กับพี่ต่อเลยค่ะ
ก็ขอบคุณมากน้องลีก็น้องหนูลีก็มาตอบย้ำอีกรอบนึงแล้วว่า วิธีการทำงานหรือว่าเครื่องไม้เครื่องมือของเราต่าง เนี่ยมันอยู่ในระบบ ทั้งหมดแล้วเรามีหน้าที่แชร์ไม่ว่าท่านจะเก่งด้าน ออนไลน์เก่งด้านออฟไลน์เรามีครบครันเรามีครบครันไม่ว่าจะชื่นชอบในแผนได้หรือว่าชื่นชอบในตัวสินค้านะครับใครรู้น้องหนูลีไม่ว่าจะเป็นรู้จักพี่หมูรู้จักผมรู้จักพี่สว่างนะครับก็ลองเข้ามาคุยลองเข้ามาคุยลองเข้ามาปรึกษาหรือเพื่อนๆของเรา กันอยู่เนี่ยรู้จักคนใดคนหนึ่งลองติดต่อหาเขาเหล่านั้นหรือ คนที่แชร์ลิงก์ของเราออกไปลองติดต่อเข้าไปดูนะครับเขาจะอธิบายอธิบายให้ฟังทั้งหมดว่ามันทำงานง่ายยังไงแล้วมันทำแบบ เนี้ยที่ Sapp แปดแปดแปด มันจะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น ไม่ต้องเสี่ยง กับโรคภัยไข้เจ็บ แถมมีเงินเข้ากระเป๋า นี่แหละครับถ้าทำแบบนี้ ชีวิตจะสบายจริงๆครับก็สำหรับค่ำคืนนี้นะครับเราก็ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณยี่สิบหกนาทีอ่ายี่สิบหกนาทีนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่หมูที่ให้เกียรติมา ร่วมทีมเราแล้วก็ขอบคุณน้องหนูลีที่ยังยืนหยัดอยู่กับ เราขอบคุณพี่สมขอบคุณหลายๆท่านขอบคุณสมาชิกขอบคุณคนดูทุกท่านนะครับ ที่เสียสละเวลามา สิ่งดีๆที่เรากำลังมอบให้แล้วตัดสินใจ ทักหาพวกเราหรือทักหาคนที่แชร์เพจแชร์ไลฟ์สดนี้ออกไปก็เชิญนะครับก็สำหรับค่ำคืนก็ กล่าวคำว่าสวัสดีลาตรีสวัสดิ์ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม